ป่าดงขุนผีตั้งอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน เป็นป่าทึบที่มีทั้งต้นไม้ใหญ่สูงฉลูดและดงไม้เลื้อย แม้แต่กลางวันป่าก็ยังมืดครึ้มเพราะแสงแดดส่องไม่ถึง เสียงนกป่ากับแมลงร้องระงมเหมือนบอกว่าที่นี่เป็นอาณาเขตของพวกมัน คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่าในสมัยโบราณบริเวณนี้เคยเป็นลานประหาร นักโทษที่ถูกสั่งตายจะถูกนำมาตัดหัวที่ลานหินกลางป่า วิญญาณเหล่านั้นไม่เคยไปไหนยังคงวนเวียนเฝ้าป่าและคอยลงโทษคนที่บุกรุกโดยไม่ได้ทำพิธีขอขมาหลายสิบปีที่ผ่านมามักจะมีคนหายปริศนาในป่านี้ปีละ 1-2 คน บางศพพบกลางป่าในสภาพนั่งพิงต้นไม้ดวงตาเบิกกว้างบางคนหายไปจนไม่พบแม้แต่ร่องรอย เย็นวันหนึ่งทองชาวบ้านวัย 25 หนุ่มร่างล่ำผิวคล้ำเป็นคนขยันหาเห็ดหาหน่อไม้เลี้ยงครอบครัว เขาออกไปในป่าตั้งแต่เช้าแต่จนค่ำก็ยังไม่กลับ ชาวบ้านเริ่มออกตามหาแต่พอถึงปากป่าดงขุนผีหลายคนไม่กล้าก้าวเข้าไปเพราะกลัวคำเล่าลือ ญาติพี่น้องของทองร้องไห้ระงมแม่ของทองนั่งฟุบกับพื้นร้องเสียงสั่น ใครก็ได้ช่วยลูกข้าทีอย่าให้มันตายคาป่าเลย ข่าวนี้ไปถึงหูพรานอินชายร่างสูงวัย 45 ปีผู้เป็นที่เคารพของหมู่บ้าน เขาเดินออกมาจากบ้านพร้อมปืนลูกซองดวงตาคมกริบมองไปทางป่าอย่างเคร่งครึม ถ้าไม่ตามคืนนี้พรุ่งนี้อาจจะสายไป พรานอินจึงตัดสินใจรวมทีมเลือกชายฉกรรจ์ที่ไว้ใจได้3 คน คำผางหนุ่มวัย 30 ปีใจกล้าพูดจาตรงไปตรงมาหมื่นชายรูปร่างผอมสูงขี้กลัวแต่สังเกตเก่งบัวผันเด็กหนุ่มวัย 20 ลูกชายผู้ใหญ่บ้านที่อยากพิสูจน์ความกล้าครั้งแรก ก่อนออกเดินทางพรานอินทำพิธีง่ายๆจุดธูปไหว้เจ้าที่หน้าหมู่บ้านเอ่ยขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาให้ปลอดภัยแสงตะเกียงน้ำมันส่องวูบวาบลมเย็นพัดผ่านจนทุกคนขนลุกเหมือนมีใครกำลังฟังอยู่เงียบๆ รุ่งเช้าวันถัดมา เสียงไก่ขัน ดังรับอรุณทั้งหมู่บ้าน หมอกเช้าปกคลุมจนมองเห็นเพียงเงาบ้านลางๆ พรานอินยืนรอที่ปากทางเข้าป่าสะพายปืนลูกซอง มีมีดพระเหน็บเอว ดวงตาเขานิ่งและจริงจัง คำผานกับหมื่นเดินมาสมทบ ขนเสบียง ข้าวสารและตะเกียง บัวผันเดินตามมาอย่างกระตือรือร้น แต่แอบซ่อนความกลัว มือกำมีดพระแน่นจนเหงื่อซึม พรานอินเสียงเข้ม ทุกคนจำไว้ให้ดี ตั้งแต่ก้าวเข้าไปในป่า ห้ามพูดเล่น ห้ามหัวเราะ และถ้าได้ยินเสียงใครเรียก ห้ามขานรับเด็ดขาด เพราะอาจไม่ใช่คนที่เราเห็นจริงๆ คำผางพยักหน้าอย่างเข้าใจ หมื่นกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ส่วนบัวผันแอบหัวเราะเบาๆ แต่พอเห็นสายตาดุของพรานอิน เขาก็เรียบเงียบทันที ทันทีที่ก้าวพ้นเขตหมู่บ้าน เสียงนก เสียงไก่ และเสียงหมู่บ้านค่อยๆเงียบลง แทนที่ด้วยเสียงจิ้งหรีดและเสียงลมพัดผ่านใบไม้ แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป เสียงแมลงค่อยๆเบาลง จนสุดท้ายเหลือเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเขาเองหมื่นหันไปกระซิบเสียงสั่น พอพรานเงียบจนผมขนลุก พรานอินหยุดเดิน ยกมือขึ้นให้ทุกคนหยุดตาม เขาก้มลงดูร่องรอยบนพื้น พบรอยเท้าเปื้อนดินของทองที่ยังสดใหม่ เขาเข้ามาจริง เดินลึกไปกว่านี้แน่ ทุกคนมองหน้ากัน สีหน้าเครียดขึ้น คำผางบ่นพึมพำ ขอให้มันยังมีชีวิตอยู่เถิด พอเดินลึกเข้าไปอีก ฝ่าก็เริ่มมืดเร็วผิดปกติ เมฆหนาปกคลุมจนแสงอาทิตย์แทบส่องไม่ถึง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดมาจนตะเกียงแก๊สเกือบดับ พรานอินหยุดอีกครั้ง เราจะพักตรงลำห้วยข้างหน้า รอให้ฟ้าโปร่งก่อน เดี๋ยวคืนนี้จะหาที่กางแคมป์ เสียงน้ำไหลดังอยู่ไม่ไกล แต่แปลกที่ไม่มีเสียงสัตว์ ไม่มีเสียงนก เหมือนทั้งป่ากำลังจับตามองพวกเขา พอถึงลำห้วย พรานอินบอกให้ทุกคนหยุดพัก เขากวาดตามมองรอบๆหาที่กางแคมป์ที่ปลอดภัย เลือกพื้นที่ราบใกล้ต้นไม้ใหญ่พอเป็นที่พิงหลัง และใกล้ลำห้วยให้ตักน้ำได้สะดวก คำผางกับหมื่นช่วยกันก่อกองไฟ บัวผันกางผ้าใบด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ลมเริ่มเย็นจัดจนทุกคนต้องนั่งชิดกองไฟ พรานอินเสียงจริงจัง คืนนี้ทุกคนต้องผลัดกันเฝ้ายาม ห้ามให้ไฟดับเด็ดขาด คำผางพยักหน้าส่วนหมื่นเผลอถามเบาๆ พ่อพรานมันจะมีอะไรเข้ามาหาเราหรอ พรานอินมองไปทางป่ามืดแล้วตอบสั้นๆ ถ้าไฟดับมันจะกล้าเข้ามาใกล้ บรรยากาศเงียบสนิททันที เวลาล่วงเลยถึงเกือบเที่ยงคืน ลมพัดเย็นวูบทำให้เปลวไฟแกว่งแรง เสียงแมลงที่เคยร้องเริ่มเงียบลงจนผิดสังเกต หมื่นที่นั่งเฝ้ายามได้ยินเสียง กรอบแกรบ เหมือนมีคนเดินเหยียบกิ่งไม้รอบแคมป์เขาส่องไฟฉายออกไปแต่ไม่เห็นอะไร มีเพียงเงาต้นไม้ที่ขยับไปมาตามลม อยู่ๆเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นแผ่วๆ เหมือนมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน เสียงนั้นช้า เย็นและขนลุก เสียงหัวเราะ หมื่นหน้าซีดเรียบปลุกพรานอิน พรานอินขวาปืนและตะกรุดลุกขึ้นยืน คำผางจับมีดแน่นส่วนบัวผันหน้าซีดจนตัวสั่น ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูทุกคน ชัดเหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้ๆ เสียงกระซิบ ออกไป นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า ลมแรงพัดจนกองไฟแทบดับ บัวผันตะโกนเสียงสั่นพ่อพรานมันมาแล้วใช่ไหม พรานอินตะโกนสั่งเสียงดัง นั่งลงอย่าขานตอบ แล้วเขายกตะกรุดขึ้นสวดมนต์ เสียงลมค่อยๆเบาลง กองไฟกลับมานิ่ง เสียงหัวเราะค่อยๆจางหายไป ทุกคนเหงื่อท่วมตัวแม้อากาศจะหนาวเย็น นั่งเงียบไม่กล้าพูดอะไรจนฟ้าสาง พอรุ่งเช้าทุกคนเดินออกไปสำรวจรอบแคมป์พบรอยเท้าปริศนาหลายร้อยรอบกองไฟ รอยเท้าเล็กบ้างใหญ่บ้างเหมือนคนหลายคนเดินวน แต่ไม่มีรอยเท้าเข้าออกป่า พรานอินหันมาบอกทุกคนเสียงเข้ม พวกเราต้องรีบหาทองให้เจอและออกจากป่านี้ก่อนค่ำ คืนนี้ถ้าอยู่ต่อมันจะมาใกล้กว่าเดิม ทุกคนมองหน้ากันอย่างเคร่งเครียด เพราะเมื่อคืนพวกเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด แดดยามเช้าส่องลอดพุ่มไม้ลงมาเป็นเส้น แต่ป่าในเช้าวันนี้กลับเงียบจนผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงนก เสียงลมก็แทบหยุดนิ่ง พรานอินเดินนำ สายตากวาดมองร่องรอยบนพื้น จนหยุดตรงต้นไม้ใหญ่ที่มีเถาวัลย์พันรอบ พรานอินหยุดกลิ่นแรงมากแล้ว ทุกคนหยุดตาม คำผางยกผ้าเช็ดหน้าปิดจมูก เพราะได้กลิ่นเหม็นสาบเน่าโชยมาแรง แล้วพวกเขาก็เห็น ศพของทองนั่งพิงต้นไม้ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนคนหวาดกลัวสุดขีด มือแข็งทื่อชี้เข้าไปในป่าลึก บนต้นไม้มีรอยข่วนยาว3 รอย เหมือนกรงเล็บสัตว์ใหญ่ แต่ร่องรอยกลับสูงเกินที่สัตว์ธรรมดาจะเอื้อมถึง และข้างๆศพมีสัญลักษณ์แปลกๆ ขีดบนพื้นดิน เป็นวงกลมมีเส้นตัดเหมือนยัน หมื่น เสียงสั่น พ่อพรานนี่มันอะไรกัน พรานอินคุกเข่าลง ตรวจดูร่องรอยแล้วขมวดคิ้ว พรานอิน นี่ไม่ใช่ฝีมือสัตว์ธรรมดา มันคือเขตสังเวยเก่า ห้ามใครเหยียบย่ำ แต่ทองดันมาถึงตรงนี้ บัวผันยืนตัวสั่น น้ำตาคลอ เรากลับกันเถอะ ผมไม่อยากอยู่แล้ว พรานอินพยักหน้าอย่างเห็นด้วย เขาจุดธูปปักลงบนพื้น พนมมือไหว้ขอขมาเสียงหนักแน่น แล้วบอกทุกคนให้รีบเดินทางกลับ ระหว่างทางกลับท้องฟ้ามืดครึ้มเร็วผิดปกติ ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน เสียงฝีเท้าหนักๆดังตามมาข้างหลัง เหมือนมีใครเดินตาม คำผางเสียงสั่น พ่อพรานมีคนเดินตามเรา พรานอินชะงักหยุดก่อนจะค่อยๆหันกลับไป เงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ห่างออกไปไม่ถึง10 ก้าว ร่างสูงกว่าคนปกติ ดวงตาแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ รอบตัวมีหมอกดำหมุนวน เสียงคำรามต่ำๆดังลั่นป่า จนบัวผันร้องไห้คุกเข่ากับพื้นหมื่นเอามือปิดหู เพราะเสียงมันสั่นสะเทือนหัวใจ พรานอินก้าวไปข้างหน้ายกมือไหว้ เสียงเขาดังชัดท่ามกลางเสียงลม พรานอิน ลูกหลานเข้ามาด้วยความจำเป็น ไม่ได้ลบหลู่ ขอให้ปล่อยพวกเรากลับออกไป แล้วจะทำพิธีเซ่นไหว้ให้ทุกปี เงาดำยืนนิ่งสักครู่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น ส่งเสียงก้อง ลมแรงจนใบไม้ปลิวว่อน กองไฟที่จุดไว้ข้างทางดับวูบ แล้วร่างนั้นค่อยๆถอยหายไปในหมอก เสียงป่ากลับมาเงียบเหมือนเดิม พวกเขารีบเดินจนพ้นปากป่า เมื่อถึงหมู่บ้าน พรานอินเรียกประชุมชาวบ้านทันที ให้ทุกคนช่วยกันทำพิธีใหญ่ที่ปากป่า ตั้งศาลและเซ่นไหว้ทุกปีเพื่อขอขมา ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าดงขุนผีอีก แต่ทุกคืนเดือนมืด จะมีคนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบศาล และบางคืนจะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยมากับลม เหมือนขุนผียังคอยเฝ้าป่า รอคนที่จะเดินล้ำเข้าไปอีกครั้ง